สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อแดง ประจำงวดวันที่1 ธันวาคมพศ2565ได้ยินข่าวว่าคุณพ่อแดงฝันแม่น ถือเลขมาแล้วหลายงวดค่ะท่านผู้ชม งวดนี้งวดประจำวันที่1 ธันวาคมพศ2565คุณพ่อแดง ฝันว่าไปใส่บาตรยามมื้อเช้า ไปใส่บาตร จะกลับมา ไปเห็นงูสิง งูสิงตัวหนึ่ง จะมาฉกคุณพ่อแดง คุณพ่อแดงก็เลยฟาดงูสิงตายค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อแดงว่ามั่นใจเลขตัวนี้ เขาแท้แน่นอน ไปใส่บรอด จะเป็นเลขดีหรือตัวใดก็ไปฟังกับคุณพ่อแดงพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อแดง พร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อแดงครับสวัสดีคร
สวัสดีครับผม
ับครับผมเนาะโอ้ก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกท่านหนึ่งครับโอ้ยลมเย็นดีเนาะห่มมะขามนี่
อืม ครับผม
อันคุณพ่อเว้าความฝันสู่ FC เพิ่นฟังในฝันว่าจังได๋ก็ครับ
ฝันมาได้ขางู
ได้ขางู
ครับผม
โอ้งูใหญ่ปานใดล่ะคุณพ่อ
ใหญ่เติบอยู่ครับ
งูหยังครับ
งูสิงครับ
ครับ เว้ารายละเอียดสู่ฟังในอยไปเฮ็ดมาจังไดเห็นมาจังได
อันผมใส่บาตร ออกมา
ครับ
พาเดี๋ยวผมก็หันกลับมาเพิ่นก็พุ่งมาใส่ผม
งูสิงน่ะพุ่งมาใส่
ครับ
ครับ
มันฆ่าสิตายตัวนี้
<laughs> มันก็สิตาย
ครับ
อืม
ก็เลยว่าขามันซะเดี๋ยวซะบัดนี้
จังได ครับ
ผมก็เลยเอามาต้ม
มาต้มกินทันที
ครับ
ครับว้าต้มงูสิงกับเข้าท่าแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
อืม ใส่บาตรได้ใส่บาตรอยู่บ่ในความฝันนั่นบัด
ใช่ครับ
พระจักองค์ครับ
สององค์ครับ
พระสององค์
ครับ
โอ้ครับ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  พระสององค์เด้อครับ อันงวดวันที่16ที่ผ่านมาหั่นถือเลขล่างหรือเลขบนครับคุณพ่อ
อัน แม่คำตัวอันไปสื่อผมก็เด็กบน
ถือเลขบนเนาะ
ครับ
เลขบนมันตัวใดก่อนฮะ89บ่ฮะ
ครับ
789เนาะว่าหั่นเนาะ
ครับ
ถือเลขบนเด้อครับ FC เนาะบ่าวแอมเราตรงมาติดตามเป็นครั้งแรกกับคุณพ่อพ่อหยังครับพ่อแดง
พ่อแดงครับ
พ่อแดงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
บาทนี่สิแปลเป็นเลขตัวใดล่ะคุณพ่อวันที่1ธันวานี่แหม
จังว่าผมมาอีกละ
ครับ ตัวไหนครับ
ผมอยาก ในใจผมนี่จากอัน841แล้ว
841
ครับ
เฮ้ยมาแต่จังไหนกับ841
แต่ว่าผมว่าที่ในใจผมเด้
โอ๊ตเองในใจนี่
ครับ
<laughs> เอาเด้อว่านี่ครับบ่ได้แปลไปน้ำอันบ่ได้แปลไปน้ำอันงูบ่ครับ
บอครับ
โอ้เป็นเลขของเจ้าของเอง
ครับผม
เอาเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ841ครับ841คุณพ่อเพิ่นก็เป็นผู้ที่มีโชคมีลาภมาตลอดเลขในใจว่าซั่นบ่ได้แปลเอากับพระสององค์สองหยังเลย
บอครับ
ครับแล้วก็เลขสองตัวเลขล่างละบาทนี่ เอาตัวใด
เด็กร่างบ่ครับ
ครับผม
อยากได้อันเก่าซี่ผุนแล้ว
94
ครับ
94มาแต่ไสอีกครับคุณพ่อ
ในใจผมนี่นะคิดเอาตัวนี้
ตัว94นี่คิดเอา
ครับ
โอ้ครับครับครับเนาะ
ครับผม
แต่บ่ได้เกี่ยวกับความฝันบ่ได้เกี่ยวกับตัวงูตัวหยัง
บอครับ
ครับผมโอ้เนาะครับเนาะ
ครับผม
94กับ841งูตัวหนึ่ง
ครับ
งูสิงตัวหนึ่ง
ครับ
ตายพระสองตัวพระสององค์โอ้
ครับ
บ่ได้แปลเกี่ยวกับตัวนี้เลย
บอครับ
คันถ้าฝันแนวนี้คิดว่าสิถูกบ่ครับวะ
ผมบ่
ครับคันถ้าฝันว่าแนวนี้
คือว่าที่ไรอยู่ประจักครับ ในใจผมดิ
ครับผม
ไล่แท้
ได้แท้มั่นใจครับ
ครับ
สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมเนาะ <laughs> จังไดอีกครับบัดนี้เว้าให้ฟังอีกนะครับ
ครับ อันเพราะว่าผมใส่บาตร
ครับ
หันกลับมาสิเข้าบ้าน
ครับ ครับ
งูผัดออกมาหาผม
ครับ
ก็ได้ฟาดเอาคนตัว ผมแหงคนบ่ย่านงูเนาะ
ครับ
โดดจับมาโดด
<laughs> จับข้อเลย
จับหางเลยเนี่ยละสากเลย
ครับ
สากเอามากำข้อมาขาเลย
ครับ
เอาจนตายพุ่นน่ะผมน่ะ
ครับพระเพิ่นว่าจังไดล่ะบัดนี้ขางู
พระเพิ่นว่าเฮ็ดให้หยังเพิ่นว่า
<laughs>
เขาก็ไปกับเขาตัวเพิ่นว่า
เออครับครับครับ
เฮ็ดจังไดอันผู้หนึงอยากอยู่
ครับ
ก็เลยอดบ่ได้ก็เอาคนตัว
ต้มนั่นตัว
ครับ
<laughs> ปกติใส่บาตรคู่มื้ออยู่บ่ครับเนี่ย
ครับผม
คุณพ่อเพิ่นใส่บาตรคู่มื้อเนาะตามที่บ่าวแอมโหดออทงของยินมา
ครับ
นี่เนาะข้างทางมองหันนี่เนาะหน้าทางอ่ะ
ครับนี่ละหน้าประตูทางเขามาเฮานี่ละ
ครับผมครับผมโอ้ครับครับอันนี้ก็คือตำบลขามใหญ่เนาะ
ครับผม
ตำบลขามใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ครับผมบ้านขามใหญ่ว่าสันสาเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมบ่าวแอมเราทงหินข่าวว่าพ่อแดงฟันแม่นครับก็เลยมาติดตามเป็น841เนาะ
ครับผม
เลขราง94
ครับ
ครับผมครับผมโอเคโอเคครับคุณพ่อ
ครับผม
ครับผมครับขอบ
ค่ะคุณพ่อแดง
ครับผม
ได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมากับเขา
เข้า
89ตรงๆแม่นบ่คะ
ครับผม
อ๋อถือ89ตรงๆค่ะท่านผู้ชม งวดนี้งวดประจำวันที่1ธันวาคมพศ2565คุณพ่อแดงกับฝันดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ฝันว่าได้ขางูแม่นบ่คะ
ครับผม
จังไดแน่คะ
ขายเราผมก็เอามาต้ม
เอามาต้ม
ครับ
มาต้มกิน
ครับผม
เลขที่คุณพ่อแดงได้มาในตรงเขาแท้แน่นอนค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
ครับ
คุณพ่อแดงกับมั่นใจ ว่าต้องเขากี่เปอร์เซ็นต์ก่อนนะคะ
80
80% ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าคุณพ่อแดงก็มีโชคมีลาภมาแล้วหลายงวดซ้อนงวดนี้คุณพ่อแดงก็ให้มา3โตวแล้วก็เลข2โตวค่ะท่านผู้ชมงวดประจำวันที่1เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ มีอิหยังเพิ่มเติมอยู่บ่คะ
บ่มีครับ
ค่ะ ค่ะทองมีสามดาวก็ขอบคุณคุณพ่อแดงได้หลายเนาะค่ะ ที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวไปฝาก
ครับผม
FC
ครับ
ประจำงวดวันที่1ธันวาคมพศ2565สำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณพ่อแดงได้หลายค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพ่อแดงขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ คุณพ่อแดงกับฝันแม่นกับท่านผู้ชมฝันย่ำใดนี่เลขมักจะเข้าแต่คุณพ่อแดงบ่บอกนะคะว่าเลข841กับ94ได้มาแต่ไสเป็นเลขมักในใจ แต่ว่าคุณพ่อแดงก็มีโชคมีลาภถือมาแล้วหลายงวดซ้อนกับท่านผู้ชม งวดวันที่16พฤศจิกายนน่ะก็ถือ89มันบอกค่ะคุณพ่อ
ครับผม
ถือ89กับท่านผู้ชมงวดนี้งวดประจำวันที่1ธันวาคมพศ2565เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขของคุณพ่อแดงใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะคะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมตัวเลขกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อแดงแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะ คุณพ่อแดงก็เป็นอีกท่านหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เป็นคุณพ่ออีกท่านหนึ่งที่ฝันแม่นงวดก่อนก็ได้8989ตรงตรงๆทองมีสามดาวได้ยินข่าวก็บ่รอช้ามาติดตามคุณพ่อแดงให้ท่านผู้ชมค่ะ คุณพ่อแดงฝันดี ฝันว่าไปใส่บาตรไปใส่บาตรกลับออกมา เห็นงูสิง เห็นงูสิงตัวหนึ่ง จะมาฉกคุณพ่อแดง คุณพ่อแดงก็เลยเอามือฟาด ฟาดตายกับทีกับหมองด้วยค่ะท่านผู้ชม เอางูมาเห็ดกิน ได้กินค่ะท่านผู้ชม เลขที่คุณพ่อแดงมัก841กับ94นี่ต้องเข้าแท้แน่นอน คุณพ่อแดงก็มั่นใจนะคะเนาะมั่นใจ 80%เขาแท้แน่นอน แต่เลขเดี๋ยวมาแต่ไสกับบ่ฮู้คุณพ่อแดงบ่บอกค่ะท่านผู้ชม 841 841 94 94 ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะคะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่1ธันวาคม พศ 2565 ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้จบโชคมันหมาน เฮงเฮงรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ